สำหรับงานวิจัยตัวนี้นะครับนับว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะเพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการลดความก้าวร้าวในเด็กนะครับตามหลักจิตวิทยา ความก้าวร้าวเนี่ยนะครับนะไม่ได้มีเฉพาะเด็กอย่างเดียวแต่ว่าในมีในผู้ใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าเราจะมีวิธีการ handle หรือว่ารับมืออย่างไรถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนใช่ไหมครับนะเวลาที่เด็กก้าวร้าวต่อครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับเอออะไรเนี่ยครูบาอาจารย์ก็จะเรียกมาเอาแล้วก็เอาไม้หวายเนี่ยนะครับนะหวดก้นนะครับถ้าเกิดเป็นสมัยผมเด็กๆนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับนะก็เริ่มมีการเขาเรียกว่าควบคุมนะครับสำหรับบทลงโทษดังกล่าวแล้วก็อาจจะเป็นถือว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะล้าสมัยและก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นกระแสในสื่อของโลกโซเชียลนะครับหรือกระแสในสื่อของโลก กลายกลายเป็นกระแสดราม่าต่างๆนะครับนะ สำหรับผู้ปกผู้ปกครองเนี่ยแล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยบางท่านเนี่ยนะครับเวลาเจอเด็กก้าวร้าวใช่ไหมครับนะก็ใช้อาจจะใช้วาจาเนี่ยที่ค่อนข้างกระทบกระเทือนเด็กจนเกินไปจนทำให้เด็กรู้สึกไม่ดีเช่นเธอลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าเกิดพ่อแม่นะครับนะ จะไปด่าลูกนะครับนะบอกว่าเธอมันลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนมันก็เป็นการด่าอะไรที่เข้าตัวเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีในการรับมือกับเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างไรนะครับนะก็งานวิจัยตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะครับ ก็ ในส่วนตัวของผมผมเป็นติวเตอร์นะครับเวลาที่ผมทำงานผมจะต้องทำงานร่วมกับผู้ปกครองนะครับ ผมไม่สนับสนุนเลยกับการที่ การที่ผู้ปกครองเนี่ยจะผลักดันภาระทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับนะมาให้กับติวเตอร์หรือบุคลากรครูที่โรงเรียนให้ปราบปรามพฤติกรรมของเด็กที่ก้าวร้าวนะครับบางครั้งผู้ปกครองเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่กับผู้ปกครองไม่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับติวเตอร์หรืออยู่กับบุคลากรที่ที่โรงเรียนแต่ในขณะเดียวกันนะครับมันจะดีที่สุดถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับนะโอเคครับก็เรื่องน่าสนใจมากเลยนะครับการจัดการความก้าวร้าวในเด็กเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความเข้าใจและความอดทนจากทั้งติวเตอร์และผู้ปกครองนะครับนะ เราสามารถพึ่งพาหลักจิตวิทยาได้นะครับมีหลายวิธีที่เราสามารถนำไปปรับใช้เพื่อช่วยลดพฤติกรรมเหล่านี้ได้อย่างสร้างสรรค์นะครับสำหรับทั้งติวเตอร์และก็ผู้ปกครองนะครับนะผมขอย้ำนะครับสำหรับทั้งติวเตอร์และผู้ปกครองนั่นไม่ได้สามารถอ่านั่นสามารถว่านั่นนั่นหมายความว่าทั้งผมและก็ทั้งผู้ฟังในฐานะที่ท่านเป็นพ่อแม่ของเด็กนะครับหรือเป็นปู่ย่าตายายหรือเป็นผู้ปกครองนะครับในฐานะใดก็ตามท่านสามารถเอาหลักการเหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้ได้นะครับหนึ่งสร้างความเข้าใจและยอมรับในอารมณ์นะครับสิ่งสำคัญที่สุดในการทำความเข้าใจว่าความก้าวร้าวเป็นเพียงอาการหนึ่งที่แสดงออกมาเมื่อเด็กรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจหรือไม่สามารถสื่อสารความต้องการของตนเองได้การตำหนิหรือการลงโทษทันทีอาจทำให้เด็กรู้สึกแย่ลงนะครับขอย้ำนะครับการตำหนิหรือลงโทษในทันทีอาจทำให้เด็กรู้สึกแย่ลงนะครับและไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองถึงถูกลงโทษลองพูดคุยกับเด็กด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของเขานะครับนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนครับเปลี่ยนวิธีนะครับจากตำหนิและลงโทษมาใช้วิธีการที่มันซอฟต์ขึ้นก็คือ ใช้วิธีการที่มัน gentle ก็คืออ่อนโยนนะครับอ่อนโยนลองพูดกับเขาดีๆซิพูดอย่างไรเช่นครูพ่อแม่รู้ว่าหนูกำลังโกรธไม่พอใจใช่ไหมคะใช่ไหมครับนะครับนะเห็นไหมครับประโยคถ้อยคำหรือประโยควลีสั้นๆเนี่ยก็สามารถที่จะ งัดแงะหรือแคะให้เรารู้เนี่ยถึงภาวะอารมณ์ของเด็กแล้วไม่จำเป็นเลยที่เอะอะไรก็ลงไม้ลงมือนะครับนะตบผัวตบผัวตบผัวอันนั้นมันโอเคใช่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับแต่การลงโทษแบบนั้นขอให้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับนะโอเคสอนสอนทักษะในการจัดการอารมณ์เด็กยังขาดทักษะในการจัดการอารมณ์ต่างๆอย่างเหมาะสมนะครับแน่นอนเลยว่าข้อนี้เนี่ยนะครับนะอย่าว่าแต่เด็กเลยแม้กระทั่งผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับก็ ไอ คิว อาจจะสูงแต่ อี คิว อาจจะต่ำนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้นะครับนะหรือบางทีก็อีโก้พุ่งปูดปาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราสามารถสอนให้เด็กรู้จักวิธี ระบายความรู้สึกได้อย่างสร้างสรรค์นะครับอ่าคำนี้เป็นคำที่ดีครับนะครับระบายความรู้สึกอย่างสร้างสรรค์นะครับจะได้ไม่เป็นเด็กที่เก็บกดเช่นการพูดคุยสอนให้เด็กรู้จักการใช้คำพูดเพื่อบอกความรู้สึกและความต้องการของตนเองอย่างชัดเจนแทนการใช้กำลังหรือการตะโกนนะครับนะหรือการหายใจเข้าคลายเครียดนะครับนะการหายใจเข้าลึกๆนะครับนะการหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆนะครับนะก็ เมื่อรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดอันนี้เนี่ยนะครับเทคนิคนี้ดีมากเลยเพราะว่าผมเนี่ยเคยใช้กับตัวเองนะครับนะมันสามารถที่จะสกัดกั้นอารมณ์เพราะว่า เรียนตามตรงว่าการแสดงพฤติกรรมโกรธนะครับนะมันเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดีนะครับและเป็นบุคลิกภาพที่แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ทำออกมาเนี่ยเป็นผลเสียทั้งนั้นนะครับนะต่อไปทำกิจกรรมที่ชอบนะครับชวนเด็กทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายและมีความสุขเช่นวาดรูปเล่นดนตรีหรือออกกำลังกายอ่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะช่วยลดความตึงเครียดและความก้าวร้าวในเด็กได้นะครับนะเล่นดนตรีวาดรูปออกกำลังกายนะครับนะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจหรือความรู้สึกด้านลบนะครับต่อไปการขอความช่วยเหลือสอนให้เด็กรู้ว่าสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้เมื่อรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้นะครับนะโอเคครับก็พูดง่ายๆว่าในฐานะที่ทั้งผมติวเตอร์คุณเป็นผู้ฟังหรือเป็นผู้ปกครองใดๆก็ตามนะครับนะแสดงออกอย่างชัดเจนครับว่าเมื่อเขามีปัญหาอะไรเขาสามารถปรับทุกข์กับพวกเราได้นะครับนะเป็นที่พึ่งให้กับเขาให้เขาวางใจ เรานะครับนะ สาม สอนทักษะทางสังคมความก้าวร้าวหลายครั้งเกิดจากการที่เด็กไม่เข้าใจวิธีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างเหมาะสมเราสามารถช่วยพัฒนาทักษะทางอารมณ์ของเด็กได้โดยสอนเรื่องความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น empathy ชวนเด็กคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นเมื่อถูกกระทำไม่ดีหรือเมื่อเด็กแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมานะครับนะโอเคครับหรือการสอนเรื่องการแบ่งปันการรอคอยฝึกให้เด็กรู้จักการแบ่งปันสิ่งของและการรอคอยตามลำดับ การสอนเรื่องการแก้ปัญหาอย่างสันติสอนให้เด็กรู้จักวิธีการหาทางออกของการขัดแย้งโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับนะสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเกิดเราไม่สอนเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะสอนเขานะครับสอนเขาตามหลักจิตวิทยาที่ถูกต้องนะครับนะและสอนให้เขานำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับสี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับนะ เป็นที่แน่นอนเลยว่าเด็กนะครับเรียนแบบใครเด็กก็เรียนแบบครูบาอาจารย์เด็กเรียนแบบติวเตอร์นะครับนะเด็กเรียนแบบผู้ปกครองในครอบครัวถ้าเกิดในบ้านยังมีความก้าวร้าวนะครับนะ เมียก็ด่า ภรรยาก็ด่าสามีก็รำมวยไทยยังมีการตบตีกันภายในบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วคุณจะไปบอกว่าให้ลูกคุณเนี่ยรู้จัก รู้จักการควบคุมอารมณ์อยากเป็นเด็กก้าวร้าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันย้อนแย้งกันในเมื่อคุณยังเป็นต้นแบบที่ไม่ดีแล้วคุณจะไปสอนเด็กได้ยังไงนะครับระวังเดี๋ยวเด็กจะย้อนให้นะครับนะโอเค อ่าเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในฐานะที่คุณเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเด็กเรียนรู้จากการสังเกตพฤติกรรมของผู้ใหญ่หากติวเตอร์และผู้ปกครองแสดงพฤติกรรมที่สงบมีเหตุผลและสามารถจัดการกับความโกรธของตนเองได้อย่างเหมาะสมเด็กก็จะซึมซับพฤติกรรมเหล่านี้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ห้า สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและอบอุ่นสภาพแวดล้อมที่มีความรักความเข้าใจและความมั่นคงทางอารมณ์จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลในเด็กซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวได้นะครับ ต่อไปข้อที่หกครับให้ความสนใจเชิงบวกเมื่อเด็กแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ควรให้คำชมเชยและให้ความสนใจเชิงบวก เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมที่ดีอ่ะอันนี้เนี่ย <coughs> ขออภัยครับทฤษฎีนี้เนี่ยทุกๆท่านเนี่ยฟังแล้วอาจจะงงนะครับนะอ่าเช่นอ่าเด็กเนี่ยเอะอะโวยวายมาตลอดนะครับนะแต่ว่าวันไหนมีสักวันหนึ่งเนี่ยที่อ่านักเรียนของผมไม่ทำเนี่ยนะครับไม่ตะโกนเอะอะโวยวายหรือไม่เรียกร้องความสนใจในห้องนะครับหรือไม่แสดงความก้าวร้าวนะครับนะผมก็จะชมเขาเลยชมต่อหน้าชมเขาเนี่ยต่อหน้าเพื่อนในห้องว่าเนี่ยการที่ยูเนี่ยทำตัวแบบนี้เนี่ยอ่ายูเป็นเด็กที่น่ารักนะอ่าเป็นเด็กที่น่าชื่นชมแล้วก็ให้รักษาคุณงามความดีเอาไว้นะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับมันจะเป็นการที่ไปกระตุ้นให้เด็กเนี่ยมีความคงเส้นคงวานะครับในการเก็บอารมณ์นะครับและไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมานะครับนะโอเคครับ เจ็ด หลีกเลี่ยงการลงโทษด้วยความรุนแรงนะครับก้าวร้าวมารุนแรงกลับนะครับนะก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นการเติมน้ำมันนะครับให้กองไฟใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงครับอย่าทำการลงโทษทางร่างกายหรือการใช้คำพูดที่รุนแรงจะยิ่งทำให้เด็กรู้สึกโกรธไม่พอใจและอาจเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงนั้นนะครับนะโอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าใช้นะครับนะอย่าใช้นะครับนะบางทีเนี่ยเด็กทำกับคุณคุณก็ใจเย็นๆนิดนึง ผมก็เคยเจอเด็กก้าวร้าวนะครับนะผมก็จะสงบสติอารมณ์นะครับนะแล้วก็ ร่วมมือกับผู้ปกครองนะครับนะแล้วก็ถามสาเหตุของที่มาว่าทำไมลูกคุณถึงเป็นแบบนี้นะครับนะแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่จะหลีกเลี่ยงการด่าเด็กที่รุนแรงนะครับจริงๆก็ไม่เคยนะครับนะไม่ตั้งแต่เป็นติวเตอร์มาเนี่ยไม่เคยด่าเด็กแบบหยาบๆคลายๆแบบพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรแบบเนี้ยลูกไพร่นะครับชาติชั่วอะไรแบบเนี้ยคำพูดแบบเนี้ยผมไม่เคยพูดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อย่าทำนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นมันจะเป็นการไปเพิ่มดีกรีความก้าวร้าวของลูกคุณนะครับนะแปดครับใช้การเบี่ยงเบนความสนใจเมื่อเด็กเริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวในสถานการณ์ที่ไม่รุนแรงอาจลองเบี่ยงเบนความสนใจของเด็กไปยังกิจกรรมอื่นนะครับก็อย่างที่พูดนะครับกิจกรรมที่สร้างสรรค์การวาดรูปการเล่นกีฬานะครับการเล่นเกมที่พัฒนาสมองนะครับนะไอสิ่งเหล่าสิ่งเหล่านี้นะครับหรือการเล่นหมากรุกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะมันช่วยได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับมันก็จะไปลดความก้าวร้าวในตัวของเด็กลงนะครับนะโอเคต่อไปเก้าครับกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ยอมรับได้และยอมรับไม่ได้ พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลของกฎเกณฑ์เหล่านั้นอย่างเข้าใจง่ายและใช้การลงโทษที่ไม่รุนแรงแต่สม่ำเสมอเมื่อเด็กทำผิดกฎนะครับนะอย่างฝรั่งเนี่ยนะครับนะอย่างฝรั่งเนี่ยเวลาลูกเนี่ยเรียกชื่อแต่ว่าไม่ยอมเรียกอ่า daddy หรือ mommy เนี่ยนะครับนะอ่าแน่นอนเลยว่าอ่าการที่ลูกเนี่ยเรียกชื่อแม้กระทั่งในวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยซึ่งอ่าวัฒนธรรมเนี่ยเขาไม่ซับซ้อนเหมือนกับวัฒนธรรมของไทยใช่ไหมครับอ่าแต่แต่ว่าอ่าเมื่ออ่าเมื่อการที่ลูกเนี่ยแสดงความไม่เคารพก็คือเรียกชื่อเนี่ยเขาก็อาจจะใช้วิธีการกักบริเวณอ่าเหมือนที่เราดูในหนังฮอลลีวูดแต่เขาจะไม่ใช้วิธีการตบตีลูกนะครับหรืออ่าในเมืองนอกเนี่ยนะครับการตีลูกเนี่ยถือว่าเป็นอ่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยทางโซนยุโรปเนี่ยนะครับการตีลูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะครับนะต่อไปสิบเนี่ยสังเกตและจดบันทึกสังเกตว่า อะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เด็กแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวสังเกตการไหนที่พฤติกรรม สังเกตการไหนที่พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยและมีรูปแบบอย่างไรข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนช่วยเหลือที่เหมาะสมนะครับนะโอเคลองดูสิครับลองจับจ้องนะครับนะลองให้ความสนใจเป็นพิเศษว่าทำไมอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้แบบว่าพูดนิดพูดหน่อยเด็กอ่าปี๊ดโกรธนะครับปี๊ดโกรธปี๊ดโกรธนะครับนะโอเคยัง อย่างคำพูดนี่อย่างเด็กบางคนอย่างเงี้ยนะครับ sensitive นะครับนะ sensitive อ่าเราอ่าเราไปว่าเขาอ่าอย่างอย่างเด็กอย่างเด็กอย่างเด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับนะสมัยตอนผมเป็นติวเตอร์ใหม่ๆเนี่ยอ่าผมเนี่ยอ่าก็ไม่เข้าใจนะครับนะอ่าผมก็ บอกบอกว่าอ่าผมก็ไม่เข้าใจเด็กผู้หญิงอ่าเพราะว่าสำหรับเด็กผู้ชายนะครับนะในความรู้สึกของผมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโลกเอ่อเรื่องที่อ่าไม่ไม่อ่าก็แล้วแต่คนนะครับนะแล้วแต่คนแต่อย่างมีบางคนทักผมว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวนี้หน้าตาไม่หล่อเดี๋ยวนี้อ่าอ้วนไปอ่าเดี๋ยวนี้ผอมไปเอ้ยเดี๋ยวนี้แก่จังอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับนะแต่ด้วยเราจะเอาอ่าความรู้สึกของเราเนี่ยไป judge หรือว่าไป treat กับเด็กไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเนี่ยบอกเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้สมัยก่อนหน้าตาดีกว่านี้แต่ทำไมเดี๋ยวนี้อ้วนจังอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเด็กโกรธนะครับนะก้าวร้าวนะครับนะงอนไม่อยากเรียนด้วยนะครับนะทุบโต๊ะอะไรแบบนี้เราก็งงเอ๊ะคำพูดแค่นี้ทำไมเด็กต้องโกรธนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องสังเกตพฤติกรรมนะครับแล้วก็จดเอาไว้นะครับอ่าหรืออ่าหรือบางทีเนี่ยเราพูดเล่นนะครับนะกับเด็กคนนี้เราอาจจะเปลี่ยนคำพูดเล่นว่าเอ้ยทำไมวันนี้หนูปากเหม็นจังไปกินอะไรมาอะไรอย่างนี้เด็กคนนี้ก็โกรธอีกทุบโต๊ะอีกนะครับนะสะบัดสะบิ้งนะครับนะงอนใส่ครูนะครับนะเปิดประตูปัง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 อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แสดงว่าเขาไม่ชอบให้ใครตำหนิเขาในลักษณะแบบนี้นะครับนะในฐานะที่คุณเป็นติวเตอร์ในฐานะที่คุณเป็นครูในฐานะที่คุณเป็นผู้ปกครองจดและจำครับว่าอย่าทำสิ่งเหล่านี้กับเด็กเพราะเขาไม่พอใจและก็บอกกับเพื่อนในห้องที่กำลังบูลลี่เขาว่าอย่าทำนะครับต่อไปสิบเอ็ดครับข้อที่สิบเอ็ดขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญหากพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กมีความรุนแรงนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเอาไม่อยู่นะครับก็ต้องพึ่งนักจิตวิทยามืออาชีพนะครับนะโอเคถ้าเกิดความรุนแรงความก้าวร้าวของเด็กไม่ดีขึ้นนะครับให้ขอคำปรึกษาจากนักวิทยานักจิตวิทยาซึ่งนักจิตวิทยาก็จะมีหลายสาขามีหลายแขนงแต่ให้คุณมุ่งไปที่นักจิตวิทยาทางด้านเด็กโดยตรงนะครับนะหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านพฤติกรรมเด็กนะครับสองตัวเลือกนะครับหนึ่งนักจิตวิทยาเด็กสองผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเด็กนะครับจะเป็นประโยชน์มากยิ่งอย่างยิ่งนะครับนะ สิ่งที่เราควรจะตระหนักคืออะไร การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญคือความอดทนเข้าใจและให้กำลังใจเด็กอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมนะครับนะว่าใช้เวลาอดทนที่สำคัญคือให้กำลังใจเขาเมื่อเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการชมการให้รางวัลทำไปเถอะครับนะ แต่ถ้าเกิดเขาก้าวร้าวใส่คุณนะครับหลีกเลี่ยงการลงโทษหรือการด่าว่าอย่างรุนแรงครับ ขอบคุณครับ